โอเค วันนี้มีพัสดุมาถึงยุ้ยอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่YUICHANNEL เหมือนเดิม ตัวนี้ถ้ายุ้ยเดาไม่ผิด น่าจะเป็น Q Posket นะฮะ ใช่ Q Posket จริง ๆ ด้วย น้องมาพอดีกล่องเลยฮะ โอเค ออโรราของเรานั่นเองครับ อยู่ในชุดสีชมพูสดใสนะคะ เป็นชมพูแบบ เข้มๆหน่อยนะฮะ สวยดีครับผม เดี๋ยวมาแกะกันเลย ยุ้ยอ่ะกำลังหาซื้อชุดออโรราที่เจอเจ้าชายฟิลิปครั้งแรกอ่ะเต้นรำกับนกฮูกอยู่ใช่ไหมพอเขาเต้นรำอยู่กับนกฮูกพอเจอเจ้าชายฟิลิปแล้วไงจ๊ะเขินนางฟ้าแม่ทูนหัวบอกไม่ให้เจอใครไงไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้า แล้วทีนี้ยังไงตกใจไงเจอผู้ชายตกใจ ไม่ได้ไม่ได้ฉันจะมาพบกับเธอไม่ได้อีกเจ้าชายฟิลิปก็เล้าหลืออยู่นางก็เล้าหลืออยู่พอสมควรนางก็บอกว่าแล้วฉันจะเจอเธอได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยออโรราบอกว่าไม่ได้เจอไม่ได้นะ ไอ้ฉันขอเจอเธอพรุ่งนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ควรพูดกับใครเลยแต่ไปเจอกับฉันที่กระท่อมกลางหุบเขาได้ <laughs> นัดผู้แบบไม่ให้ผู้รู้ตัว ตกลงออโรรานี่เขาไม่อยากเจอเจ้าชายจริงๆหรือเปล่าอ่ะฝอยนัวกันค่อนข้างหอมปากหอมคอนะอ่ะทุกคนดูกันหรือยังครับ Sleeping Beauty ครับผมนี่ ก็นั่นแหละครับเขาเป็นเจ้าหญิงนะครับใน Walt Disney นะฮะ ในคอลเลกชันนี้ก็จะมีทั้ง Maleficent แล้วก็เจ้าหญิงออโรราครับนี่ ราคาก็พอประมาณนะไม่ได้แบบสูงถึงขนาดแบบลาพันเซลหรือออโรราเวอร์ชันนี้ก็จะมี2สีครับผมเป็นนี่ฮะ สีน้ำเงินแล้วก็สีชมพูนะครับเรามาแกะกันเลยดีกว่าครับผม ทุกวันนี้มันมี Q Posket ให้เลือกเยอะแหละครับผมอยากจะหาที่มันแบบว่าเข้าใจไหม เราได้ราคามาดีอะไรอย่างเงี้ยแบบเรารู้สึกชนะอย่างที่บอกครับ Q Posket นะฮะก็3ชิ้นเหมือนเดิมหัวตัวฐานไม่ใช่หัวอะไรตูดเด้อ ออโรรานี่ยูชอบเขาตรงไหนรู้ไหม เขาเป็น เจ้าหญิงทางฝั่งยุโรปแหละน่าจะเป็นฟรานซ์อะฝรั่งเศสอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวยูจะมาบอกว่ายูชอบตรงไหนเขา อ๋อมา4ชิ้นครับรอบนี้ได้มามีเสาค้ำนะครับ เริ่มจากตัวและหัวใจ สวยมากนะฮะน้องมีความมองไปทางด้านขวาสวยมากเลยนะฮะชุดเชิ้ตอะไรอย่างนี้สวยครับ เรียบร้อย นี่ สวยเนาะ แล้วก็น้องมีความจีบกระโปรงเหมือนสโนไวท์เลยครับจีบกระโปรงแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวยุ้ยจะมาบอกว่ายุ้ยชอบตรงไหนก็คือ ยุ้ยชอบเขาตรงทรงผมครับเพราะว่าอะไรครับผมเขาเนี่ยด้านหน้าเขาจะเป็นม้วนๆแบบนี้ฮะ แล้วก็ผมเขาเยอะมากครับในเรื่องผมเขาก็ค่อนข้างเยอะมาก ยุ้ยว่า น้องเขามีเอกลักษณ์นะผมเขาจะม้วนๆมีความ flow มีความเป็นลอนมี curve เป็นลอนสวยงามนะฮะแล้วก็สีทองอลามเลยมันก็คงเป็น feel เจ้าหญิงฝรั่งเศสแหละนะฮะจีบกระโปรงผิวไหวดูมีมิติตาน้องเขาจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ แล้วก็มีมงกุฎครับ ชุดน้องสวยครับผมสวยมาก แล้วน้องก็จะมีเป็นเหมือนกับสร้อยคอด้วยนะฮะ ตัวนี้ว่า basic นะ simple แล้วก็ไม่ได้แบบหวือหวามากจนเกินไป ดูได้ ไม่เบื่อละครับทั้งด้วยความ simple ของมัน มันก็จะดูแบบธรรมดานะคะ แต่ก็เดี๋ยวรอดูว่า ยุ้ยจะได้ตัวฉากตัวที่ไปเจอเจ้าชายฟิลิปมาหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปหามาครับผมมาให้ทุกคนดูเนาะ โอเค ตัวนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ไม่ได้แบบว่ามาเยอะแยะเนาะวันนี้ เพราะว่าพัสดุมากล่องเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้ อ้อ ยุ้ยสั่ง Pop Mart ไว้แล้วครับ เป็นนี่แหละครับ เป็นเพื่อนๆของน้อง ด็อกเตอร์ครับ เดี๋ยวยุ้ยค่อยมา unboxing ให้ดูนะครับผม โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า bye yeah.